สิบสี่ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิรวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตทิงปัญจมเตหิภิกขุสเตหิสเพหิวาระหันเตหิทัสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสนิปติตาโหติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจา อัตโคจตุ จตุนังสุทาวสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอยังโคภควาสเกสุวิหารติกปิรวัตุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัตติงปัญจามเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวารหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสนิปติตาโหติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจายันโนนามยัมปีเยนะภควาเตนุปสังกเมยามะอุปสังกมิตวาภควโต สันติเกปเจกคาถาปเสยามาเต อัตโคตาเทวตาเสยถาปีนามะภรวาปุริโสสมันชิตังวาพาหังปสาเรยปสาริตังวาพาหังสมิเชยาเอวเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุ อัตโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัทังสุเอกมันตังติตะโคเอกาเทวตาภควโตสันติเกมังคาทังอภาเสมหาสมโยปวานสมิงเทวกายสมาคตาอาคตมหาอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะปรชิตาสังขันติอัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกมังคาทังอภาเสตตาภิกขโวสมาทหังสุกิตังอัต อัตโนอุชุกมะกังโสสารถีวาเนตานิขเหตวาอิทริยานิ รักขันติปันทิตาติ อัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกมังคาทังอภาสิเขตวาคิรังเขตวาปริคังอินทขีรังโหนจามเมชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสุสุนาคาเต อัตโคอปราเทวตาภควโตสันติเกมังคาทังอภาสีเยเกกิพุตังสรนังคตาเสนเตขมิสันติอปายภูมิงพหายมนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติเต อัตโคภควาภิกขุอามันเตเสเยภุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสนิปติตาหุนติ ตถาคตังทัสนายะภิกขุสังขัญจา เยปิ เต ภิกขะเว อาเหสุง อะตีตะมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมาเยวะ เทวะตา สันนิปะติตา เหสุง เสยยะถาปิ มัยหัง เอตระหิ เยปิ เต ภิกขะเว ภะวิสสันติ อนาคะตะมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมาเยวะ เทวะตา สันนิปะติตา ภะวิสสันติ เสยยะถาปิเม มัยหัง เอตระหิ อาจิกขิสสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นะมานิ กิตยิสสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นะมานิ เทสิสสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นะมานิ ตังสุนาถะ สาธุกัง มะนะสิกะโรถะ ภาสิสสามีติ เอวัม ภันเตติโข เต ภิกขุ ภะคะวะโต ปัจจัสโสสุง ภะคะวา เอตะทะโวจะ สิโลกามนุกัสสามิ ยะถาภุมมาตทัสสิตา เยสิตาคิริขะพรังปหิตตาสมาหิตา ปุถุสีหาวาสลีนาโลมหังสาภิสัมพุโน โอทาตมนัสสาสุทธาวิปัสสันนมนาวิลา ภิโยปัญจสเตยตวาวเนกปิรวัตเวตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปตุระหูญาณังอมนุสานาทัสสนังอเปเกสตามัตถคุงสหัสสังอัฏฐสัตตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานา มัทธสุงอเปเกนันตมัทธคุงทิสาสภาพุตาหุงตัญจะสพังอภิญญายววกิตวานะจักขุมา ตโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต เทวกายาภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตยิสามิคิราหิอนุปุปโส สัตตสหัสสาวยาคาภุมากปิรวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตอนนาวันโตยสัสสิโน โมนธมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังชสหัสหิมวตายคานานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตอนนาวันโตยสัสสิโนโมนธมานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง Chasahassā hemavatā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko vepullassa nivesanaṃ, bhiyyo naṃ satasahassaṃ yakkhānaṃ payirupāsati, kumbhīro rājagahiko sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā dhataraṭṭho pasāsati, gandhabbānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā virūḷho tappasāsati, kumbhaṇḍānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā virūpakkho pasāsati, nāgānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā kuvero tappasāsati, yakkhānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimadisaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā, daddallamānā aṭṭhaṃsu vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā āgū vañcanikā saṭhā, māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu viṭū ca viṭuṭo saha, candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca, panādo opamañño ca devasūto ca mātali, cittaseno ca gandhabbo naḷorājā janosabho.
อาคูปัญจสิโขเจวะทิมพโรสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทัพพาสหราชุภิโมทมานาภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐคูณภาสานาคเวสาลาสหตชกากัมพลสัตลาคูปายคาสหายาติพิยามุนาตตารธาจาคูนาคายสสิโนเอราวันโนมหานาโคสุปาคาสมิติงวนัง เยนาคาราเชสหสหรันติทิพาทิชาปคีวิสุทธจักโข เวหายาสาเทวนามัชฌปตาจิตราสุปันนา อิติเตสานามังอภยันตถานาคาราชานามาสิสุปันนโตเขมมกาสิพุทโธสันนาหาหิวาจาหิอุปวหายันตานาคาสุปันนาสารนามกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรสวะสวะ วสวะเสเตอิทิมันโตยัสสสิโน การกัญชามหาพิสมะอสุราธานเวคสาเวปจิตติสุกิติจปหาราโทนมุจีสหสตัญจะภริปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันนหิตวาภริงเสนางราหุมัทธมุปาขมุงสมโยธานิพัทันเต ภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยสัสสะสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวะ เทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสะทากายาสพเพนานัตตเวน วันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง เวนทุจะเทวาสหารีจะอาสามาจตุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมคูปุรขิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมคูปุรขิตา นักขตานิปุรขิตวาคูมันทวลาหกา วสุนังวสโวเสโทสโกปาคาปุรินทโททัสเสเตทัสสะทากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนาวันโตยสัสสิโนโมทัมมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง อัฏฐคูสหภูเทวาชลมัคคิสิการิวะอริธกาจาโรชาจะอุมาปุปนิภาสิโนวรุณาสหธรรมา จะอจุตาจะอเนชกาสุเลยรุจิราอาคูอาคูวาสวเนสิโนทัสเสเตทัสสะทากายาสพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยสัสสิโนโมนธมานาภิกามุงภิกขุนางสมิติงวนัง Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā khiḍḍāpadūsikā āgū āgū manopadūsikā. Athāgū harayo devā ye ca lohitavāsino pāragā mahāpāragā āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karumhā aruṇā āgū veghanasā saha odātagayhā pāmokkhā āgū devā vicakkhaṇā sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino. Thanayaṃ āgā pajjunno yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā ca yasassino lambitakā lāmaseṭṭhā jotināmā ca āsavā nimmānaratino āgū athāgū paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha pavutthajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassabrahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū paccekavasavattino tesañca majjhato āgā hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti.
มงคลจักรวาลใหญ่ สิริทิติมติเตโชชยสิทธิมหิทธิมหาคุณาปริมิตาปุญญาธิการสะสัพพันตรายะนิวารณสมัทธัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะทวัตติงสมะ หาปุริสารคณานุภาเวนะอสิตยานุพยัญชนะนุภาเวนะอตุตะรสตมังครานุภาเวนะฉัพพันนารังสยานุภาเวนะเกตุมารานุภาเวนะทัสสะปรมิตานุภาเวนะทัสสะอุปปารมิตานุภาเวนะทัสสะปรมัตถปารมิตานุภาเวนะศีลสมาธิปัญญานุภาเวนะพุทธานุภาเวนะธัมมานุภาเวนะ สังฆานุภาเวนะเตชานุภาเวนะอิทธานุภาเวนะพลานุภาเวนะเยยธรรมานุภาเวนะจตุราสีติสหัส สธรรมขันธานุภาเวนะนวโลกุตระ ธรรมานุภาเวนะอัฏฐังคิกะ มัคคานุภาเวนะอัฏฐ สมาปฏิญานุภาเวนะชลพิญญานุภาเวนะจตุสัจจะญาณานุภาเวนะทัสสะภรายานานุภาเวนะสัพพัญญุตญานานุภาเวนะเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา นุภาเวนะสัพพริตตาปริตตานุภาเวนะรัตนตะ ยสารนานุภาเวนะตุหังสัพพโรคาโสกุปทวะทุกขโทมนัสสุปายาสาวินาสันตุสัพ พระอันตรายาปีวินาสันตุสัพพสังกปาตุหังสมิชันตุทิคายุตาตุหังโหตุสัตวสาชีเวนะสมังคิโกโหตุ สัพพทาอากาสปะพัตวันนาภูมิคังคามหาสมุท ธาอารักขกาเทวตา สทาตุมเหอนุรักขันตุ ภวตุสัพพมังคารังละขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตา โสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังละขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคารังละขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทาโสติภวันตุเต นักขตายขภูตานังปปะคหานิวารณาปริตสานุภาเวนะ หันตวาเตสังอุปัตถเวนะขตายขภูตานังปปะคหานิวารณาปริตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัตถเวนะขตายขภูตานังปปะคหานิวารณาปริตสานุภาเวนะหันตวาเตสังอุปัตถเว ภัทเทกรัตตคาถา Atītaṃ nānvāgameyya nappaṭikaṅkhe anāgataṃ. Yadatītampahīnantaṃ appattañca anāgataṃ. Paccuppannañca yo dhammaṃ tattha tattha vipassati, asaṃhiraṃ asaṅkuppaṃ taṃ viddhā manubrūhaye. Ajjeva kiccamātappaṃ ko jaññā maraṇaṃ suve. Na hi no saṅgarantena mahāsenena maccunā. Evaṃ vihārimātāpiṃ arahantiṃ ahorattamatanditaṃ, taṃ ve bhaddekarattoti santo ācikkhate munīti. Abhiṇhapaccavekkhaṇapāṭha. Jarādhammomhi jaraṃ anatīto, byādhidhammomhi byādhiṃ anatīto, maraṇadhammomhi maraṇaṃ anatīto, sabbehi me piyehi manāpehi nānābhāvo vinābhāvo, kammassakomhi kammadāyādo kammayoni kammabandhu kammapaṭisaraṇo. Yaṃ kammaṃ karissāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā tassa dāyādo dāyādo bhavissāmi. Tassa dāyādo bhavissāmi. Evaṃ amhehi abhiṇhaṃ paccavekkhitabbaṃ.